กุศลศรัทธาของเจ้าภาพนะทุกท่านที่ได้เอ่ยนามมาข้างต้นนี้ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยกล่าวคือคุณพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์จงมารวมกันเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพลวะเป็นปัจจัย อำนวยไวยชัยเจ้าภาพทุกท่านจงเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสาร ธรรมสารนึกหวังสิ่งใดที่เป็นไปได้ชอบประกอบด้วยธรรมและสายก็ขอให้สิ่งนั้นจงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จสมความมุ่งมั่นปรารถนา จงทุกประการเทอญ ประโยมตั้งใจกรวดน้ำ รับพรนะ
เอาไปให้มันไปอันนึง
เอาคุณโยม เอาน้ำมาให้ทางนี้หน่อย นะทางนี้ก็มีคนนี้ตรงนี้โยม เรื่องนะ ตั้งใจกรวดน้ำนะ อุทิศส่วนกุศลให้คุณแม่สวิงสีสวยพร้อมทั้งญาติมิตรที่ล่วงลับไปแล้ว ยะถาวาริวะหาปุราปริปุเรนติสาคะรังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมังอิปะเมวะสมิจจตุสัพเพปเรนโตสังกปา จันโทปนารโสยถามณิโชติระโส ยถา ติโย เววัชันตุสัพพะโร โค เวนัสตุมาเตมวันวัน สุขี ติกายโกภวะ ภิวาทนาสิ เลสเน จัง ปัจจายโน จัตตารโอ ธัมมาวัฏันติอายุ สุขัง ภาลังอายุโท ภะละโท ติโร วันนะโทปฏิภาณโท ตาเมธาเว สุขังโส ติกาชติอายุทัตตวาภาลัง สุขันจะปฏิภาณโท ติกายโยยาสวะโหติยัง ปปัจจ เตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทว สัพพพุทธานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมัง ราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะ โสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลัง พระเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเวนัสทาโสติภ วันตุเต ขออนุโมทนาทุกท่านนะ พร้อมทั้งแม่ครัวทุกท่านด้วยเจริญพรเจ้าภาพ นิมนต์ครับ8 โมงก็ เข้าศาลาทุกรูปนะครับ